งานบุญประเพณีไหว้พระปิดทอง หลวงปู่ศรีวลี มหาโภคทรัพย์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่สุข อุปสมบทนาคหมู่ สมัครบวชได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ณ วัดนิคมสามัคคี วัดวิเศษ ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมงาน สองวัน สองคืน ร่วมสนุก ตักไข่มัจฉาพาโชค มีมโหรสพ ชมฟรี ตลอดงาน กลางคืนชมลิเกคณะ สิงห์สวาย หลานชายแสวง ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างศาลาการประเรียน หรือร่วมทำบุญ โอนผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาลานสัก บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ชื่อบัญชี วัดนิคมสามัคคี หมายเลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า เปิดจองร้านค้าวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดต่อได้ที่ ร้อยตำรวจโทจรัญ วงศ์คณิต โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง